วันนี้นะคะมีในเรื่องของนะคะการ เขาเรียกว่าลงทุนนะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือว่าจะเป็นรถยนต์ซุปเปอร์คาร์มาดูกันค่ะ หลายคนถามครูมามากมายไว้ วันนี้จะลงทุนบ้านหรือรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ดีกันนะ ถ้าเขามีเงินอยู่นะคะจำนวนหนึ่ง ถ้าคุณจะลงทุนบ้านนะคะ บ้านเป็นนะคะอสังหาริมทรัพย์ คือเป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เวลาลงทุนแล้วนะคะก็จะเหลืออะไรคะ มีนะต่อให้ไฟไหม้หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ยังมีก็เรียกว่าเป็นทรัพย์ที่จับต้องได้ มีโฉนด มีเอกสารยืนยันนะคะ เราสามารถเป็นเจ้าของได้ และนะในเรื่องของราคา ตอนนี้ถ้าจะลงทุนก็ราคาต่ำกว่าราคาตลาดมากนะคะ ก็สามารถที่จะจับจองได้ อันที่3นะทำเลที่ตั้งก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าทำเลดีช่วงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามที่เรานะคะเขาเรียกว่าคาดหวังคาดหมายว่าอยากจะมีบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะคะ และอันที่ 4 ก็ต้องรู้ว่าวันนี้เราอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าจะอยู่เดี่ยว อันนี้เป็นจุดประสงค์นะคะที่คุณต้องมองนะคะ ก่อนที่จะไปลงทุนในเรื่องของบ้าน ว่าวันนี้จะซื้อบ้านมาอยู่อาศัย หรือว่าจะซื้อบ้านมาเพื่อทำธุรกิจหรือเพื่อการลงทุนต้องวิเคราะห์ดีๆนะคะ จะซื้อมาให้ปล่อยเช่า หรือจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยนี่คือในเรื่องของบ้าน แต่ถ้านะคะมาดูอันที่ 2 กันเป็นในเรื่องของรถยนต์ซุปเปอร์คาร์เป็นรถยนต์หรูวันนี้อยากจะมีนะคะรถยนต์สักคันหนึ่งเพื่อนะส่วนใหญ่แล้วบางคนนะอาจจะซื้อเพื่อการลงทุนนะคะ เพราะบางคนนะคะพูดง่ายรถยนต์ซุปเปอร์คาร์นั้นเป็นนะเขาเรียกว่าเป็นสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะด้วยราคาก็จะสูงกว่าบ้านนะคะ ถ้าเรารู้เพราะรถยนต์นะซุปเปอร์คาร์นะก็หลักต่ำๆนี่คือเริ่มตั้งแต่ 10 ล้านแล้วจริงไหมคะถ้าต่ำกว่านั้นก็อาจจะเป็นนะคะอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ และอันที่2ก็เป็นในเรื่องของภาษีบอกเลยนะคะ ภาษีรถยนต์นำเข้านั้นก็อาจจะสูงกว่านะคะอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้านนะคะโอเคไหม อันเนี้ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะเรื่องของภาษีเรื่องของราคา อันที่3ก็คือว่าเราต้องมองว่าวันนี้เงินในกระเป๋าเรานั้นมีเพียงพอหรือไม่นะคะ ไม่แนะนำนะคะ ถ้าวันนี้คุณซื้อรถซุปเปอร์คาร์แล้วใช้เงินผ่อน ครูบอกเลยว่ามันจะไม่โอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงินเย็นแล้วซื้อเงินสดจึงเป็นเรื่องที่ทุกอย่างพูดง่ายๆว่ามันจะไม่เป็นภาระนั่นเอง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ นี่คือนะข้อได้เปรียบและข้อแตกต่างนะวันนี้ทั้งบ้านและรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ถ้าวันนี้ท่านใดที่จะสนใจที่จะลงทุนบ้านหรือรถยนต์ซุปเปอร์คาร์นะคะก็ลองพิจารณาดีๆนะคะ นี่คือสาระน่ารู้ที่ครูอัยนำมาแบ่งปันทุกคนนะคะ วันนี้ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจครูอัยอสังหาด้วยนะคะ ก็จะมีสาระอสังหาและเรื่องของการลงทุนนะไปแบ่งปันดูเสมอๆก็มาติดตามกันได้นะคะ แล้วคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ